สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพามาชมรถเข้าใหม่นะครับคันนี้ก็ได้ทำการปรับสภาพนะครับ พร้อมตั้งขายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นสีดำนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ได้เป็นโฉมเดิมนะครับโฉมหายากแล้วนะครับสำหรับปัจจุบันนี้นะครับในส่วนของคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว S E Sport นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับอ่าโฉมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนนี้ขาดตลาดมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและที่สำคัญคันนี้เนี่ยไมล์น้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลนะครับและยิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับรถสวยมากนะครับเป็นตัว S Sport แท้ๆเลยนะครับจากโรงงานนะครับแต่คันนี้เนี่ยได้ทำการนะครับเปลี่ยนแม็กนะครับทางเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนแม็กปัดเงาสีดำมานะครับสวยมากนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเนี่ยมาชมพร้อมกันในคลิปนี้เลยนะครับในส่วนของโฉมนี้นะครับเป็นโฉมเดิมนะครับก่อนเป็นตัวโฉม Minor Change นะครับเป็นโฉมปี สองพันสิบสี่ กระจังหน้าเนี่ยอ่าเป็นโครเมียมหนึ่งเส้นด้านบนนะครับและด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเทาดำนะครับสองเส้นนะครับมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับต้องบอกไว้ก่อนทะเบียนนี้นะครับทะเบียนนี้เนี่ยทางเจ้าของเดิมเขาขอคืนนะครับเขาขอคืนนะครับแต่ว่าทะเบียนใหม่เนี่ยก็จะเป็นกรุงเทพมหานครเช่นเดิมนะครับ ในส่วนชุดโคมไฟหน้านะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี สี่ เม็ดแล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวอยู่ที่ภายในนะครับด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับให้ทั้งสองฝั่งนะครับสำหรับตัว S Sport เนี่ยก็จะมีในส่วนของชุดแต่งนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับคันนี้มีในส่วนของคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะครับตัวรถสีดำเดิมจากโรงงานนะครับรับประกันโครงสร้างเช่นเคยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดสภาพเดิมๆนะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะครับรถบ้านไมล์น้อยด้วยนะครับ ในส่วนของกระจกเนี่ยก็จะมีโลโก้โตโยต้าทุกบานนะครับไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดนะครับกระจกเดิมๆนะครับ ส่วนล้อแม็กนะครับอันนี้เป็นล้อแม็กปัดเงาขอบสิบเจ็ดนะครับล้อแม็กปัดเงาขอบสิบเจ็ดเป็นแม็กแต่งนะครับเป็นแม็กแต่งสวยนะครับที่ทางเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนมานะครับเขาเปลี่ยนมานะครับอ่าส่วนยางเนี่ยเป็นยางมิชลินนะครับยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับเป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับรถเพิ่งโดนเปลี่ยนยางมาหมาดๆเลยนะครับรหัสยาง สองหนึ่งห้าทับสี่ห้า อาร์ แซด สิบเจ็ด นะครับคันนี้เป็นยางแบบแก้มเตี้ยหน้ากว้างนะครับเป็นทรงสปอร์ตสวยงามนะครับดอกยางเนี่ยล่องเหลือๆนะครับเหมือนได้ยางใหม่เลยนะครับคันนี้เนี่ยได้ยางใหม่เลยนะครับรถสวยมากนะครับโครงสร้างซุ้มล้อเดิมนะครับรอยซีลทางมะพร้าวเดิมเบ้าโช้คตัวน็อตโครงสร้างเดิมเช่นเช่นเดียวกัน นะครับโครงสร้างรับประกันไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับทางบริษัทเพชรยนต์รับประกันรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสภาพสวยๆบอดี้เดิมๆนะครับกระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าส่วนกระจกด้านข้างเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมด้านล่างสวยงามนะครับมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเล็กๆนะครับเพื่อความสวยงามกุญแจเป็นรีโมทนะครับเป็นรีโมทแต่ยังยังเป็นดอกไขอยู่นะครับมีกุญแจสำรองให้หนึ่งชุดนะครับคันนี้นะครับเป็นรีโมทเช่นเดียวกัน นะครับสีดำสวยๆนะครับหายากมากนะครับและรุ่นนี้โฉมนี้นะครับตอนนี้นะครับรับรองว่าหาไม่ได้นะครับหาไม่ได้นะครับรถขาดตลาดมากๆเลยสำหรับโฉมนี้นะครับกับราคาเบาๆ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ใครสนใจ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับในส่วนของด้านหลังก็เป็นอ่า part เดิมนะครับ part เดิมฝากระโปรงเดิมนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมนะครับชุดโคมไฟท้ายเดิมจากโรงงานแบบ แอล อี ดี นะครับตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบชัดเจนนะครับมีในส่วนของสปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับกระจกด้านหลังเนี่ยมีไล่ฝ้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนด้านล่างก็จะมีในส่วนของไฟทับทิมและก็เซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดนะครับตัว S Sport ก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยจะเป็นรอยอาจจะเป็นลายคาร์บอนนะครับเป็นลายคาร์บอนแท้นะครับจากโรงงานเลยนะครับ ฝากระโปรงท้ายเปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะครับเปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะครับรถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่ใช่รถแท็กซี่เก่าอย่างแน่นอนไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลืองนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวนะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างของตัวรถกันนะครับ ในส่วนของรอยเชื่อมต่างๆนะครับจุดเป็นอาร์ด้านข้างตัวรถนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมแท้ทั้งหมด part เดิมนะครับฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีรอยถอดรอยไขของตัวน็อตนะครับฝากระโปรงเดิมๆแผงฉนวนกันความร้อนนะครับนะรถสวยมากนะครับโครงสร้างเดิมๆเลยรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคันนี้ใครสนใจด่วนเลยนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สองนะครับในส่วนของด้านในเนี่ยก็จะมีถาดรองพลาสติกนะครับให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับยางอะไหล่นะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับอันนี้คือล้อแม็กเดิมของเขานะครับล้อแม็กเดิมของเขานะครับก็จะเป็นล้อแม็กปัดเงาเช่นเดียวกันนะครับรถสวยมากโครงสร้างเดิมๆนะครับ อ่า อ่ะมาดูกันต่อนะครับในส่วนของรอยซีลทางมะพร้าวเดิมแท้จากโรงงานนะครับจุดเป็นอาร์ตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับร่องรอยของการใช้งานเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับรถเดิมๆโครงสร้างเดิมเลยนะครับเป็นรถ part เดิมจากโรงงานนะครับคันนี้นะครับรถสวยมากนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมแท้ทั้งคันรับประกันโครงสร้างนะครับตัวรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด S Esport นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับปี สองพันสิบสี่ รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับไมล์น้อยด้วย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลนะครับกับราคาเพียง สี่แส หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้รถสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ เครื่องยนต์ฟิตนะครับสตาร์ททีเดียวติดเช่นเคยนะครับแบตเตอรี่พร้อมใช้งานภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับดูทรงสปอร์ตนะครับกับเหมาะกับตัวชื่อของรุ่นนี้เลยนะครับที่เป็นตัว S E Sport นั่นเองนะครับในส่วนของภายในนะครับมาเริ่มกันที่แผงประตูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับในส่วนของแผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนสีดำล้วนเช่นเดิมนะครับที่พักแขนนะครับจะเป็นหนังนะครับด้านข้างเป็นหนังเช่นเดียวกันนะครับกระจกปรับออโต้นะครับมีระบบเซ็นทรัลล็อกมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับสำหรับคันนี้ นะครับในส่วนของถัดมาภายในนะครับก็จะเป็นในส่วนของกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานแบบสามก้านนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถปรับเสียงรถเสียงเครื่องเล่นได้นะครับจากตัวพวงมาลัยมีในส่วนของระบบเกียร์แบบ Paddle Shift นะครับที่เป็นเกียร์ปรับมือนะครับในส่วนของเรือนไมล์นะครับไมล์แท้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบแปด โลนะครับคันนี้ไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคอนโซลนะครับจะเป็นโทนสีดำล้วนเช่นเดียวกันนะครับมีในส่วนของสีเทานะครับคาดนะครับตกแต่งนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเครื่องเล่นจะได้เป็นวิทยุซีดีเดิมจากโรงงานนะครับสามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธยังไม่ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ Air Auto นะครับคันนี้เป็น Air Auto แล้วนะครับช่องชาร์จไฟด้านล่างให้หนึ่งช่องนะครับที่เปิดไฟตัดหมอกนะครับส่วนเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับหัวเกียร์เป็นหนังฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับเป็นโครเมียมนะครับส่วนเบาะ นะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำนะครับสภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรอยยับไม่มีไม่มีรอยฉีกขาด นะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับเดินด้วยด้ายตะเข็บสีขาวนะครับเป็นเบาะปรับมือนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับตัวเบาะสภาพเดิมๆนะครับรถสวยมากภายในกว้างแอร์เย็นนะครับคันนี้นะครับลูกค้าท่านไหนที่กำลังตามหาอยู่นะครับสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด เอส E Sport โฉมนี้นะครับโอกาสมาแล้วนะครับคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับคันนี้ยังไม่ติดจองมีคันคันนี้มีเพียงหนึ่งเดียวในร้านเท่านั้นนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับและได้เป็นตัว S E Sport ด้วยนะครับเบาะด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานสภาพสวยๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับร่องรอยการใช้งานมีบ้างเล็กน้อยนะครับในส่วนของภายในกว้างนะครับด้านหลังมีช่องเก็บของให้หนึ่งช่องนะครับ ส่วนหลังคาเดิมๆจากโรงงานนะครับจะเป็นโทนสีเทานะครับจะเป็นโทนสีเทานะครับไม่มีร่องรอยการใช้งานอ่ะขออภัยไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนเลอะเปื้อนนะครับไม่มีรอยเจิมนะครับคันนี้มีไฟส่องแผนที่คู่หน้าและก็ดวงกลางให้อีกหนึ่งดวง นะครับส่วนโครงสร้างนะครับขอบประตูนะครับจุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้ทั้งหมดโครงสร้างเดิมนะครับจุดเม็ดอาร์ตโครงอ่าจุดเม็ดอาร์ตเดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะครับรถไม่เคยมีการพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นะคันนี้สวยมากนะครับสวยมากนะครับเป็นรถเดิมๆ part เดิมๆจากโรงงาน นะครับสำหรับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด เอส E Sport คันนี้นะครับทางเพชรยนต์ขายอยู่ที่ สี่แส แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับโทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับเบอร์โทรของผมเนี่ยสามารถแอดไลน์ได้นะครับสามารถแอดไลน์ได้หรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็ได้นะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับย้ำอีกครั้งนะทะเบียนคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าขอคืนนะครับทะเบียนคันนี้เจ้าของเก่าขอคืนนะครับเดี๋ยวเรามาชมตัวเครื่องกันนะครับมาชมตัวเครื่องกัน มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเดิมจากโรงงาน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ไม่ได้แต่งไม่ได้เติมไม่ได้จูนเพิ่มนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์นิ่งนะครับแล้วก็ทำงานปกติไม่มีสะดุดเลยนะครับสภาพห้องเครื่องสวยๆใสๆนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ รอยแต้มสีเดิมจากโรงงานเนี่ยยังมีให้เห็นครบนะครับชัดเจนนะครับภายในห้องเครื่องสะอาดนะครับตัวรถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้นะครับรถสวยมากห้องเครื่องเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับเบ้าโช้คตัวน็อตเดิมนะครับจุดเม็ดอาร์ชัดเจนมองเห็นชัดเจนนะครับตัวน็อตคันด้านในเดิมจากโรงงานไม่มีรอยถอดรอยไขของตัวน็อตนะครับสำหรับคันนี้นะครับฝากระโปรงเดิมไม่มีรอยถอดรอยไขของตัวน็อตเช่นเดียวกันนะครับถัดมานะครับจะเป็นแก้มซ้ายขวานะครับเป็นโครงสร้าง part เดิมแท้ทั้งหมดนะครับแก้มซ้ายขวาเดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะครับคานหน้าเดิมจุดเม็ดอาร์ตสวยนะครับคานหน้าตัวน็อตไม่มีรอยถอดรอยไขเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้ นะครับรถสวยมากนะครับมี เอ บี เอส ให้แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับระบบเสริมความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างครบมี แอร์แบ็ก สองใบคู่หน้านะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับมีเครื่องหมายมีร่องรอยนะครับของตัวฝากระโปรงที่เป็นโลโก้โตโยต้านะครับชัดเจนครบถ้วนนะครับแผงฉนวนกันความร้อนสติกเกอร์มอกนะครับต่างๆโครงสร้างเดิมนะครับย้ำอีกครั้งคันนี้ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัว เอส E Sport นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับโฉมนี้หายากแล้วนะครับหาไม่ได้แล้วนะครับณปัจจุบันนะครับต้องบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับกับราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับประวัติตรวจสอบได้นะครับคันนี้โครงสร้างเดิมๆรับประกันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนใครสนใจโทรเลย ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับหรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ